โอกาสแรกก็อยากจะมา สอบถามซึ่งทราบจากการรายงานของท่านรองนิ ดีรัตน์แล้วก็รองนฤทธิ์แล้วแล้วก็ท่านผอเป็นระยะแล้วนะครับว่าตอนนี้เราทราบว่ามันน่าจะ ไม่ไม่มาเราหนักหรอกนะครับเราก็เลยต้อง
วารโวผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาคลองหลวงรัชโลทร
ก็เลยขออนุญาตออกมาช่วงบ่ายก็จะใช้เวลาให้เร็วที่สุด
ของเราเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเนี่ย ทางนะครับแล้วก็เราจะมีคลองส่งน้ำใส่ แล้วก็ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมน้ำขาดแคลนในหน้าแล้งแต่แต่ว่าใน คลองฝั่งขวาเนี่ยพอดีหลุดจากภาพตรงนี้ไปนะครับ
เออไม่น่าปิดแล้ว
ค่ะน้ำมันไม่ค่อยในครัวตอนนี้ไม่เข้าบ้าน
วันนี้ฝนก็กี่มิลยี่สิบสิบกว่ามิลวันนี้
ค่ะ
ฝนมันไม่เพิ่มขึ้นก็เดี๋ยวก็ลดเนาะ
ถ้าไม่ตกก็โอเคค่ะก็คงจะลดไปเรื่อยขอบคุณค่ะ
ว่ามีปลัดจังหวัดนะนายกท่าน นะผมก็มาใหม่นะนายกกาชาดด้วย
ค่ะ
กำลังใจกันอ่ะ อันนี้อันนี้มอบให้ไว้ใช้ก่อนช่วง
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าครับอ่าโอเคโอเคครับ
อ่ะข้างนอก
น้ำด้วยครับไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า บ้านนายกอยู่ตรงไหน
นะครับ
อยู่ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกันครับ ครับ เอาโค้ยใส่
เข้าเข้าพื้นพื้นบ้าน
ทีหนูทีเหนือใส่รองเท้าย
ค่ะค่ะ
ข้างในข้างในครับ
แล้วก็ได้ได้ได้ยามาทา
โอเคได้ยามาทาเนาะ
ต้องดูในบ้านเนี่ย
เอาเดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างใน
ครับครับแค่นี้ครับ
นะนะกำลังใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สองแพ็คน้ำอ่ะ
แล้วออกยังเดินทางออกไปซื้อข้าวซื้ออะไรได้อยู่เนาะ
น้ำด้วยน้ำด้วย
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เข้ามาสองปีเลยเห็นป่ะ สองปีแล้ว ปีนี้น้ำมันเยอะเนาะ นายกกาชาดมาเยี่ยมนะ นะนะนะ หนักหนักเลย
แล้วเสร็จเวลาที่ท้องถิ่นเสนอ กับ ปัญหาอะไร